การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คิกออฟ Amazing Thailand Romance Month จัดกิจกรรมในเดือนแห่งความรัก ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทย สู่ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025
นายสิริปกรณ์เชี่ยวสมุทรรองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรป อเมริกา ตะวันออกกลาง และแอฟริกา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.กล่าวว่า ในวันนี้ททท. Kick Off Amazing Thailand Romance Month ด้วยกิจกรรมปล่อยขบวนรถตุ๊กๆ ณ ลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์และกิจกรรม Lucky Draw ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นกิจกรรม Global Marketing Campaign สำหรับตลาดต่างประเทศ เพื่อนำมาขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทยในปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 ภายใต้กิจกรรม 2x4 Global Campaign โดยเดือน 2 จะมีกิจกรรม Amazing Romance Couple and LGBTQ สิทธิพิเศษเที่ยวเป็นคู่รักในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เดือน 4 จะมีกิจกรรม Amazing สงกรานต์ Hidden Gem and Family สิทธิพิเศษเที่ยวเป็นครอบครัวในเดือนเมษายน 2568 และเดือน 8 จะมีกิจกรรม Amazing Summer Family Multi Generation เที่ยวกันทั่วทุกวันในเดือนสิงหาคม 2568 ด้วยเป้าหมายขยายตลาดท่องเที่ยวในกลุ่มที่หลากหลาย และสร้างประสบการณ์แบบผู้มาเยือนคนสำคัญ ด้วยกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเป็นคู่และ LGBTQ รวมทั้งร่วมมือกับพันธมิตรชั้นนำในประเทศ อาทิโรงแรมและสายการบิน นำเสนอบริการและแพ็กเกจด้านการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ในเส้นทางเมืองน่าเที่ยว และกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว ซึ่งจะช่วยกระตุ้นรายได้จากการท่องเที่ยวและมีผลต่อเศรษฐกิจในภาพรวม พร้อมคาดว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีนักท่องเที่ยวคู่รักเดินทางมายังประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 5 ล้านคน วริศราโตปะ รายงาน